ดู OM จากบนภูเขาแล้วนะคะ เราลงมาที่ลุ่มน้ำนะคะ OM 2นะคะ อยู่ที่พื้นที่ของอำเภออากาศอำนวยนะคะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นของตำบลไร่อำเภอพนานิคมนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มวัฒนธรรมชนเผ่าบรูนะคะ ที่เราได้ดำเนินโครงการในเรื่องของโมเดลแก้จนเกษตรมูลค่าสูงนะคะ ในเรื่องของการ เลือกอาชีพนะคะ ที่จะเป็นไปตามบริบทพื้นที่บริบทคนจนของฐานทุนและทรัพยากรที่แต่ละพื้นที่มีอยู่ โดยใช้อาชีพที่เหมาะกับพื้นที่เป็นตัวเดินเรื่องนะคะ ซึ่งเรามีทั้งอาชีพเห็ดซึ่งเป็นอาชีพระยะสั้นนะคะ แล้วก็อาชีพสมุนไพรที่เป็นทุนวัฒนธรรมของวัฒนธรรมชนเผ่าบรู ซึ่งเป็นอาชีพระยะกลาง และอาชีพระยะยาว ซึ่งเป็นการทำนาข้าวนะคะ ซึ่งเป็นข้าวนาปรังของพี่น้องลุ่มน้ำสงครามที่อยู่ในพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะ โดยเราใช้กระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้นวัตกรรม เพื่อที่จะพัฒนาทักษะและกระบวนการกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรไปสู่ตลาดนะคะ ซึ่งเราใช้นวัตกรรมอยู่ที่ 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ อยู่ที่ตำบลพลงาม อำเภออากาศอำนวย ตำบลพลแพง ตำบลบะว่านะคะ เราใช้โมเดลชุมชนเห็ดเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งถ้าทุกท่านได้เห็นนะคะ ด้านหลังเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นเห็ดจากกลุ่มอาชีพของเรานะคะ แล้วโมเดลคลังเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดงสารนะคะ เราไปแก้ปัญหาโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เหมาะสมกับกลุ่มในการแก้ปัญหาเรื่องขาดแคลนข้าวกิน ขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ในพื้นที่ 4,000 กว่าไร่ที่ทุ่งพันขันที่ดงสารนะคะ ว่าเราสามารถที่จะพัฒนาคลังเมล็ดพันธุ์ข้าวและแปรรูปพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปสู่สินค้าและบริการได้อย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงช่องทางการพัฒนาการบริการท่องเที่ยวเป็นชุมชนท่องเที่ยว พิพิธภัณฑ์เกษตรกรรมที่มีชีวิตจากการประเมินของบริษัทโลโก้อะไรที่ทำเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนนะคะ แล้วก็กลุ่มอีกโมเดลหนึ่งก็คือสมุนไพรทุนวัฒนธรรมบรูนะคะ ที่เราอาศัยฐานทุนวัฒนธรรมที่ พี่น้องเผ่าบรูที่ตำบลไร่บ้านคำแหวบ้านหินแตกที่ผูกพันกับธรรมชาติและสมุนไพรโดยใช้สิ่งที่เป็น ทุนทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ในการที่จะ พัฒนายกระดับเพื่อสร้างยกระดับทางสังคมให้กับพี่น้องได้เห็นอัตลักษณ์ตัวตนของตนเองและสามารถที่จะสร้างรายได้จากสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองได้โดยเฉพาะอาชีพระยะสั้นที่เราเห็นก็คืออาชีพการเพาะเห็ดนะคะซึ่งมีอาชีพระยะสั้นเห็นเงินเร็วนะคะ1เดือนเห็นผลเก็บดอกขายได้นะคะเราใช้หลักการ Pro Poor Value Chain ก็คือการนำเอาครัวเรือนยากจนเข้าไปสู่ระบบห่วงโซ่การผลิตโดยเราใช้วิสาหกิจนะคะเป็นพี่เลี้ยงซึ่งมีวิสาหกิจเห็ดในกลุ่มแต่ละตำบลเป็นพี่เลี้ยงเพื่อเอาคนจนระดับ4กลุ่มของเราอยู่ลำบากอยู่ยากอยู่ได้อยู่ดีเข้าไปเป็นผู้รับผลประโยชน์ในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ตัวระบบนิเวศธุรกิจชุมชนเห็ดเศรษฐกิจนะคะในกระบวนการที่เราเอาครัวเรือนเข้าไปมีการบริหารกลุ่มทั้งในรูปแบบของชุมชนนะคะกลุ่มองค์กรแล้วก็เครือข่ายตลาดที่จะนำเห็ดเข้าสู่ระบบตลาดเพื่อที่จะกระจายสินค้าแล้วสร้างฐานการผลิตเพื่อที่จะแปรรูปในการเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นนะคะ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการวิจัยนะคะเป็นการเพิ่มทุนดำรงชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องของทุนมนุษย์นะคะในด้านการพัฒนาทักษะอาชีพทักษะการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม ทางทุนกายภาพนะคะการสร้างโรงเรือนจากวัสดุในท้องถิ่นแปลงทดลองเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะแปลงปลูกสมุนไพรที่โรงเรียนคำแหวทุนการเงินนะคะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นในครัวเรือนลดรายจ่ายแล้วก็การมีหุ้นที่เป็นเงินออมนะคะเป็นระบบการจัดสรร 70-30 ในระบบบริหารจัดการกลุ่มกับทรัพยากรธรรมชาตินะคะที่เราใช้เป็นวัสดุในท้องถิ่นหรือนะคะนวัตกรรมที่เราใช้ฟางข้าวเพื่อแทนขี้เลื่อยซึ่งขี้เลื่อยจะต้องสั่งจากภาคใต้บ้างที่อื่นบ้างซึ่งมีค่าขนส่งที่ค่อนข้างแพงและวัสดุมีราคาที่ใช้ต้นทุนสูงนะคะเราก็ใช้วัสดุทดแทนในพื้นที่แล้วธรรมชาติอีกที่หนึ่งของอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครที่ดงสารทุ่งพันขันเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะทางบริษัทโลโก้อะไรที่เขาทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเขาชูประเด็นว่าที่ดงสารมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกษตรที่มีชีวิตเพราะสามารถมีอาชีพได้ทุกฤดูกาลทุกเดือนนะคะส่วนทุนทางสังคมนะคะตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำให้เกิดกลุ่มอาชีพในชุมชนในท้องถิ่นซึ่งมีข้อตกลงมีเงื่อนไขมีระบบบริหารจัดการกลุ่มและการใช้นะคะองค์ความรู้จากปราชญ์ชุมชนท้องถิ่น สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ผลงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราอาศัยกลไกภาคีในการร่วมมือและก็ขับเคลื่อนภารกิจโมเดลแก้จนชุมชนเศรษฐกิจเพื่อยกระดับฐานะเศรษฐกิจในชุมชนให้เกิดขึ้น มหาวิทยาลัยเดินคนเดียวไม่ได้นะคะ จึงต้องอาศัยภาคีทุกท่าน ซึ่งทุกท่านไม่ว่าจะเป็นภาคีจากส่วนราชการที่เป็นระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบลนะคะ วิสาหกิจทั้งภาครัฐเอกชน ภาคประชาสังคม และที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเป้าหมายเราที่เราจะร่วมจับมือกันเดินนะคะ ร่วมนำทาง ร่วมทางส่งทางด้วยกัน เพื่อที่จะ สร้างกลไกความร่วมมือให้เกิดการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็งนะคะ เป็นไปตามหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เพื่อที่จะตอบให้สมดังปณิธานมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ขอบคุณค่ะ